สวัสดีกับเราพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักและยุ่มเองเคนแมนคือไม่ต้องกลัวนะว่าคลิปทำไมมีคลิป2คลิปแต่มีเกม2เกมเพราะเนื่องจากว่าชดเชยเมื่อสัปดาห์ก่อนโอเคเริ่มเพื่อให้รอดีเท่าไหร่จะไม่มีเทเทียนโอเคลองเพลงไปงั้นแหละ โอเควิธีการเอาตัวรอดควบง่ายขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่ง หยิบเตียงมา แล้วก็ขั้นต่อไปหมุนเตียง โอเค หลังจากนั้นก็เอาเตียง มาไว้ตรงนี้ ผมก็แค่อยากเรียกพี่มาผมเหงาฮะโอ้โหน้องสาวผมเป็นผู้ชายฮะอ้าวผู้ชายเหรอ แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะจ๊ะ ก็คืออุ้ยทำไมมีสองคนนะพี่โอ้อย่าแพ้คู่ไงจ๊ะน้องสาวอยู่กับพี่แม่ฉันเกเรมากเลยนะเอาไปดีกว่า หาคนใหม่เอ้าพี่จะไปไหน มึงไปไหนมึงจะไปไหนครับมาดีครับ ไม่ได้กลัวหรอกถึงใจเกเรแต่กูเกเรกว่าโอ้โหไปแล้วเหรอพี่เกเร เอ้ยพี่มาหาผมก่อนผมเหงา เอ้าไปซะงั้น โถ่เอ้ยไม่หนุกเลยกูไอ้วะเข้าไม่ได้นิดหน่อยทำเป็นงอนโอ้แม่สาวคนนั้นเป็นใครครับ
Yeah, boy.
เจ๊มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
มาตามหาเด็กดื้อไงยะ
อ๋อ ทำไมถึงมา
เสือก
โอเคผมไม่สนใจละเจ๊นะ เจ๊จะไปไหน
เรื่องของกูดิ กูจะไปไหนก็เรื่องของกู
เอ้า กลับมาก่อนยังคุยไม่เสร็จเลยนะ โอ้ไปละบางทีเกมนี้มันก็น่าเบื่อชิบหายเลย โอเคมาเข้าเรื่องดีกว่าสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงไม่อยากเล่นเกม Roblox เนื่องจากว่าคอนเทนต์ในเกม Roblox ค่อนข้างน้อยเป็นอย่างมาก ซึ่งคอนเทนต์ Roblox น้อยไม่พอนะคือแบบแต่ละอย่างเนี่ยแม่งไม่ให้น่าสนุกเลยBlox Fruits เหรอผมว่าผมไม่เอาดีกว่าผมไม่ค่อยจะชอบ Blox Fruits สักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากสังคมในเกมที่ค่อนข้างจะแย่ ถ้าผมเล่นได้นะผมเล่น Last Pirate ดีกว่า เป็นสังคมที่ดีนะสนุกด้วย โอเคไป ถ้าอยากรู้ว่า Last Pirate Level เท่าไหร่รอคืนนี้ให้จบก่อน ไปต่อเลยเย้นี่ไง เปิดมาได้วันแรกใช่นี่ไม่ใช่วันแรกของผมเพราะผมเลเวล119ได้ไงก็ไม่รู้ผมไปฟาร์มมาเมื่อวานมานี้เพราะว่าผมเพิ่งเล่นนี่เองก็เนาะเพิ่งเล่นเลเวล119ได้ละ ส่วนตรงนี้ผมจะรับ quest เป็น quest ของ wave ที่90ซึ่งผมจะทำให้ถึง150และผมจะไปเกาะอีกเกาะได้ ซึ่งการทำนั้น ก็ต้องฆ่า monster หนึ่งตัวก็คือบอสนี่แหละเป็นบอสที่มีชื่อว่า Black Coast Pirate Quest ใช่ถูกต้อง Black Coast Pirate Quest ให้เราไปฆ่ามันหนึ่งตัว ซึ่งมันเป็นบอสของเกมนี้ ไป let's go เปิดมาเนี่ยผมก็เลยทำการเปิดบอสก่อนเลย ซึ่งผมก็ใช้ท่าปานปัสนีอะไรก็ไม่รู้ ปัดใส่บอส แล้วบอสก็โจมตีผมกลับกระโดดเด้งขึ้นมาจากท้องฟ้า และจากนั้นผมก็ได้ทำการโจมตีมันอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นผมได้ใช้ท่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากจะทำให้บอสในเกมนี้ไปลงจูจีกับรากมะม่วง แต่มันก็ไม่สำเร็จแม่งถือคลิปหายเลย คราวนี้แกตายแน่ ไม่หรอช้าผมได้ทำการตั้งท่าปานวายุที่หนึ่งกระแสลมพลิ้วไหว หลังจากนั้นบอสก็ไปจูจีกับรากมะม่วงอย่างสมใจอยาก ไม่ได้ก๊อปจากฮีแกเข้ามานะ แค่ขอยืมเฉยๆ หลังจากออกเดินทางสักพักหนึ่งผมก็ได้ทำการโจมตี monster แต่ monster ที่อยู่ข้างหน้าผมไม่ใช่ monster แต่กลับกลายเป็น player ซะงั้น แถมยังแต่งตัวเป็นคุณโจโจทาโร่ โอ้มาก็นี่โจทาโร่เขาใช้ดาบเป็นด้วยเหรอเนี่ย นึกว่าใช้แต่ Stand อย่างเดียว ผมจึงเลยพิมพ์ขอโทษไปเผื่อเขาจะมาโอล่าใส่ผม ผมจะได้แก้ตัวทัน แล้วก็กลับไปตีบอสอย่างเดิม ก็เพราะผมจะฟาร์มเวลนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็ทำการทักทายเขาเหมือนกับตอนที่ผมได้เจอกับคนอื่นครั้งแรก เออสวัสดีครับ คุณโจทาโร่
เออ ว่าไง
อือหือเสียงโคตรหล่อ
ฉันต้องการผลไม้ดีๆสักอันหนึ่งน่ะ
อ๋อ นี่เขาไม่มี Stand จริงเหรอเนี่ย เอ้ย อาจจะคนละเกมกันก็ได้หรือเปล่านะ เออ ใช่ น่าจะคนละเกมกันแหละ เขาคงไม่ได้เล่นเกมโจโจ้ นี่มันเกม Last Pirate หลังจากนั้นไอ้บักโจทาโร่กับผมก็ได้ทำการต่อสู้กับบอสกัน ผมบอกเลยว่ามีบักโจทาโร่และชีวิตดีดีฟาร์มจนถึงเลเวล 149 เลย โอ้โห แม่ ถ้าไม่ได้คุณโจทาโร่นะบอกเลยชีวิตแย่ แล้วก็เลเวล 150 ตามสมใจอยาก หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการตามหาเกาะเลเวล 150 เพราะว่าเกาะเลเวล 150 เป็นเกาะที่ผมจะกำลังจะฟาร์มนั่นเอง พอขาเหยียบพื้นเท่านั้นแหละ สิ่งแรกที่ผมทำเลยคือการเดินไปทั่วรอบเกาะ ผมไม่รู้นะว่าตัวเองจะทำไปเพื่ออะไร หลังจากนั้นก็มาปฏิบัติตามหน้าที่ดังเดิม นั่นคือฟาร์ม monster นั่นเอง จริงๆนะ ผมเบื่อสุดๆเลย เวลาผมต้องมาฟาร์มอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ยว่าในเกมนี้ยังมีคิโตะอีกนะเนี่ย โห หน้าตาเหมือนคิโตะเลยอะ
มันเหมือนตรงไหนวะ
หลังจากนั้นด้วยผมเป็นคนขี้สงสัย ผมก็เลยสำรวจไปทั่ว ช่างหัว quest แม่งกูจะหาของไอดีสักอย่างหนึ่งทำให้กูชีวิตดียิ่งขึ้น อะไรก็ได้ที่ทำให้ฉันฟาร์มดียิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือว่าอะไรก็ได้ที่ช่วยชีวิตฉัน ผมก็ไปเจอกับคิโตะตัวจริง จริงๆไม่ใช่หรอก มันคือจีนแดงก๊อปมาทั้งดุ้นเลยนะเนี่ย จริงๆมันคงไม่ใช่ก๊อปหรอก แต่มันคือความบังเอิญ จากนั้นผมก็ได้ทำการคุยกับคิโตะจีนแดงคนนี้ เขาบอกว่าเขาจะเสนอขายผลปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งมาอีก3อัน ผมก็เลือกอันท้ายสุดเพราะว่ามันราคาถูกดี ผมเลือกมาคล้ายๆกับผลยาง พอกินเข้าไปเท่านั้นแหละ มันไม่ใช่ผลยาง มันเป็นผลบ้าอะไรสักอย่างที่มีฟองเดินตามเท้าผม ผมบอกเลยนะว่ามันเป็นผลที่ห่วยแตกมาก แล้วผมก็ลืม spawn point set ไอ้เวรกรรม ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างช่องนี้ด้วยนะครับผม ผมเพิ่งเปิดมาไม่กี่ปีมานี้เอง และผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์และตัดต่อให้ดียิ่งขึ้น ก็แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ ส่วนถ้ามีข้อติดหรือข้อผิดพลาดอะไร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เนื่องจากว่าใกล้สอบแล้ว ผมจึงเลยต้องรีบทำคลิปให้ไวยิ่งขึ้น และนานยิ่งขึ้นไหมคำตอบคือไม่นานหรอก แต่ผมจะทำให้มันมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น ก็แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ส่งท้ายหน่อยก็แล้วกัน
ครับ ต้องขออภัยด้วยเอาอะไรวะ